อืม ปุ้มปุ้ยหอยแครงรสเผ็ด มาใหม่ น่ากินมาก เคลือบซอสมาแบบ น่ากินมาก นี่แล้วในวันนี้นะ จะมากินคู่กับเมนูตำเส้นเล็ก นี่ดูนี่เลย ความน่ากิน ใส่เพิ่มอีกว้าวมาลองกินกันก่อนเลย อืม เต็มปากเต็มคำมากอืม หนึบหนับในปาก แล้วก็จะมีแบบรสเผ็ดสไปซี่เล็กๆตามแบบฉบับปุ้มปุ้ยเลยอะในวันนี้นะก็จะมากินปุ้มปุ้ยหอยแครงรสเผ็ดคู่กับตำเส้นเล็กคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนอืมน่ากินมาก อืม เข้ากันอ่ะอืมแล้วคือหอยแบบเด้งหนึบหนับมาก อืมกินคู่กับผักก็เลิศนี่ ดีมากตัวเส้นเล็กมันดูดน้ำเข้าไปใช่ไหมเจอกับหอยแครงปุ้มปุ้ยรสเผ็ดเข้าไปอีกเนี่ย ต่างฝ่ายต่างแซ่บ
ระเบิดความอร่อยแซ่บคูณสอง
มีจานหมดจานมีถ้วยหมดถ้วยตำมากี่คลุกก็หมดเข้าไปแบบนี้คำใหญ่ๆยั่วๆ อืม ใครที่สนใจปุ้มปุ้ยหอยแครงรสเผ็ดแบบนี้เนี่ยปักตะกร้าไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะ